ท่าเยอะ
หนึ่งร้อยหก
สองร้อยนี่หว่า
เออสองร้อยเออ เอาให้ลงเถอะไม่ต้องท่าเยอะ
ว้า
ไหนไหนไหน
แม่หนูตาฝาดได้ไหม
ไปเป็นต่อ โอ้โหพานิดเดียว
มาตาเขามา วิธีนะ เขามีวิธีเขานะ
ฮะ ขี้โกง
ไม่ได้กด
ห้ามขี้โกง
เพิ่งบอกไม่ได้กด
ชุดยังไง <laughs> ว้า
วายทำไม่ได้
ไปเด้อ
คอยดูแต่ที่เท่าเดิม ว้าวโหดมาก